เหรียญเอเชียนะครับกำลังจะผงาด เอาแหละนะครับ เราก็มาถึงในช่อง Amazing Moon Story กัน เนื่องจากว่าเราไม่ได้ ผมพักไปสามเดือนมั้งช่องนี้นะครับ เนื่องจาก ยังหาแรงบันดาลใจและคอนเทนต์ไม่ได้นะครับ ในการทำ ตอนนี้ข่าวเริ่มกลับมาแล้วนะครับ แล้วผมก็คิดว่า สถานการณ์ตอนนี้ อ่ามันเป็นช่วงที่ ดีที่สุดนะครับสำหรับตลาดคริปโต สำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะเศร้านะครับ ฟิวเจอร์ก็ไม่ได้ นะครับ ดี ซี เอ Grid Bot โอเคได้นะครับ ผมก็แนะนำเลยกระดาน Bitget คุณลองไปเล่นดู ทั้ง ดี ซี เอ Grid Bot นะครับ แล้วก็ Copy Trade นะครับ อยากแก้เหงาตอนตลาด เป็นอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเล่น อ่า ฟิวเจอร์ไม่ได้อะเนาะ นะครับ หรือจะ staking saving ก็ได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ สมัครของกระดาน Bitget ไว้ใต้คลิปนี้ เรามาถึงตรงนี้นะครับ ในเรื่องของ ตัวของกระดานต่างๆนะครับ เราก็เห็นแล้วว่า แนวโน้มตอนนี้คือตลาดมันซบเซามาก นะครับ คือเล่น ผมต้องพูดอย่างนี้ว่าเฮ้ยมันเล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะมา มาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับ ว่าสถานการณ์แบบนี้ เออคุณจะตั้งทัศนคติในการลงทุนยังไงนะครับ หลายคนมีทัศนคติในการลงทุนที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนตัวผม ช่วงนี้ตลาดแดง วิกฤตคือโอกาสนะครับ ตลาดเขียว คือวิกฤตนะครับ คือคุณไม่ควรจะไปช้อนอะไรนะครับ ถ้าเกิดคุณจะมาทำคุณต้องมาทำตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดแล้วที่กราฟไม่มีแรงเหวี่ยงเลยเลยนะครับ ฉะนั้นเรามาเท้าความเรื่องตรงนี้ ก็ช่องนี้เป็นช่องแบบคุยกันง่ายๆนะครับ คุยกันง่ายๆ ไม่ไม่ต้องมาเน้นข่าวอะไรบ้าง เน้นแบบเอาวิเคราะห์ข่าวนะ เราก็มารวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อจะทำให้ เออฟังแล้วมันดูลื่นลื่นลื่นนะ พอช่องแรกบางทีเนี่ย อ่าเราต้องรวบรวมข่าวตั้งแต่แต่ละวันนะครับ ข่าวมันก็เลยแบบว่าพอเวลาอ่านไปวิเคราะห์ไปมันก็กระตุกใช่ไหมนะครับ มันไม่ได้รวบรวมมานะครับ เพราะว่าเราต้องมีการนำเสนอ ข่าวแต่ละวันให้มันอัปเดตที่สุดอ่ะ เราจะมานั่ง ทำทุกวันก็ไม่ไหวนะครับ ในการที่ ที่จะเอา ข่าวต่างๆเนี่ย มารวมแล้วก็วิเคราะห์เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่า เออมันมีข้อจำกัดเรื่องของเวลาเรื่องของซอสเรื่องของข่าวอะไรอยู่บางทีก็อ่านข่าวด้วยนะครับ หลายคนก็รู้สึกมัน มันเงอะเงอะงักงักมันกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยมาทำช่องนี้แทนนะครับ ในช่องที่สองก็จะเป็นการเล่าเรื่องง่ายๆนะครับ ว่าทำไม ผมเชื่อว่าณ ปลายเดือนสิงหากับต้นเดือนกันยา เหรียญฝั่งเอเชีย จะ พังอาจ แต่ผมไม่ได้หมายว่าโหยมันพังอาจแล้ว ดีดเหมือน เหมือนคนกินยาม้านะ หรือจรวดพุ่งนะครับ แต่ว่า ราคาน่าจะข้ามช็อตนะครับ แล้วก็ราคาก็น่าจะไปแรงด้วย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญฝั่งของ Decentralized Luna Classic บี เอ็น บี นะครับ แล้วก็ Polkadot แล้วก็ เอ ดี เอ อะไรพวกเนี้ย ฝั่งจีนก็จะมีเหรียญ Key ตัวนี้คุณต้องมีนะ เหรียญ Key นะครับ เหรียญ Rose เหรียญ เอฟ เอ็ม flm นะครับ Flamingo แล้วก็เหรียญ ตัวของ อ่า จี อาร์ วี นะครับ หรือ จี วี อาร์ เนี่ยแหละ คุณก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีเหรียญ CFX นะครับ จี อาร์ วี ก็จะเป็นฝั่งของ ของดูไบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ต้องลองพิจารณากันทีละเหรียญแล้วกันนะครับ ว่า ว่ามันเป็นเทรนอะไรนะครับ ส่วนตัวตอนนี้ เราเห็นข่าว FUD ออกมาเยอะนะครับ คือฝั่งของ Decentralized ฝั่ง Decentralized เนี่ย อ่าส่วนตัวผมอ่ะผมไม่ค่อยนั่นกับมันเท่าไหร่นะครับ ว่ามันจะขึ้น ตอนนั้นตอนนี้นะครับ เดายากที่สุด เพราะเป็นเหรียญที่ ต้องพึ่งกำลังในการซื้อฝั่งของอเมริกาเหมือนกัน นะครับ ก็เลยทำให้แบบว่า บางทีเนี่ย อ่าอเมริกาเขาอยากที่จะให้เหรียญของเขาไปก่อน นะครับ เขาก็ให้เหรียญของเขาไปก่อน แล้วพวกฝั่งของ Decentralized ก็ตกท้ายคือไปทีหลัง นะครับ ฉะนั้นในปีนี้เราก็จะเห็นฝั่งของเหรียญง่ายๆนะ มันก็จะมีอยู่สองเหรียญแหละสองกลุ่มแหละ ฝั่งอเมริกากับฝั่งฮ่องกงนะครับ และตอนนี้ ข่าวเนี่ยทางฝั่งของเอเชียเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นข่าว FUD นะ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นเคที่วูดถอนหุ้นจากจีน นะครับ จีนมีปัญหาเรื่องของอสังหา การส่งออกนะครับ แล้วก็มีอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับเศรษฐกิจ รัสเซีย เงินรูเบิล นะครับ แบบว่า drop ลงนะครับ คือหมายถึงร่วงลงมาก นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของ รัสเซียกับ ซาอุอีกในเรื่องของพันธมิตรเรื่องน้ำมัน นะครับ ข่าว FUD ออกมาเยอะมากเลยนะครับ แล้ว FUD แบบนี้มันดูเหมือนเป็นไร้สาเรื่องไร้สาระนะ นะครับ ก็เข้าใจนะว่าจบด้วยผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเหมือนเป็น FUD ออกมาแล้วก็ทำเป็น pattern เลย เพราะอะไรครับ เพราะการนำเสนอเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ในตัวของข่าวมันจะบ้านเราเนี่ยนะครับ เราจะได้ฝั่งของ ยู เอส เอ มากกว่านะครับ ฝั่งของยุโรป ฝั่งของ ยู เอส นะครับ เราจะได้รับข้อมูลข่าวสารตรงนั้น ใช่ไหม ถ้าเกิดพูดโดยทั่วไปนะครับ คือเราได้รับข่าวสารตรงนั้นนะ มากกว่านะครับ ทำให้เราบางทีอ่ะข้อมูลเกี่ยวกับจีนเนี่ย มันไม่ได้ละเอียดหรอกนะครับ ถ้าเกิดจะไปนั่งฟังอ่ะ ผมแนะนำว่าอย่าฟังช่องคริปโตนะครับ เพราะคริปโตเนี่ยจะเป็นข่าวของฝั่งของอเมริกา ผมแนะนำไปหาอาจารย์กูรูดังๆอ่ะที่มีความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนนะครับ เราก็เราเขาอาจจะมีการวิเคราะห์นำเสนอที่ที่แตกต่างนะครับ เพราะว่าคริปโตส่วนใหญ่ข่าวเนี่ย จะเป็นฝั่งของอเมริกานะครับ ดังนั้นต้องไปหาฝั่งอาจารย์ฝั่งที่ที่อยู่ทางเอเชียจริงๆนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่มีข้อมูลขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ผมเชื่อว่าด้วยองค์ประกอบอะไรหลายอย่างเนี่ยของของข่าวสารเนี่ย มันทำให้แอปพูว่าฝั่งของเอเชียเนี่ย เงินจะไหลเข้าในตลาดของคริปโตในฝั่งของเอเชียนะครับ ไม่ต้องไปเท้าความเรื่องของ Bitcoin Bitcoin จะไปก่อนแน่นอน แต่เหรียญที่จะตามมาพวก CFX flm Flamingo Rose Key หรือบลาบลาบลานะครับ มีหลายเหรียญเลย แล้วเหรียญทางฝั่งจีนก็จะได้รับผลตรงนั้นโดยตรงนะครับ ในการขึ้น ไม่ว่าจะเป็น บี ที ที เนาะ XEC Bitcoin Cash Litecoin นะครับ พวกนี้จะมีการขยับขึ้นแน่นะครับ แน่นอนนะครับ เพราะตอนนี้ข่าวฝัดของทางจีนออกมาเยอะมาก รวมถึงฝั่งของอเมริกาก็มีการแบบพยายามที่จะบีบโจมตีคริปโตอย่างแรงเลยนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับ เงินดอลลาร์ ไม่ว่าจะ Luna Classic นะครับ อ่า กับ XRP นี่หนักหน่อย XRP เนี่ยคือจะมีการกลับคำตัดสิน ฉะนั้นก็เลยทำให้แบบว่า อ่า ฝั่งของของผู้ถือนะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ย รู้สึกเสียวๆเหมือนกันนะครับ รวมถึงวาฬด้วยก็น่าจะมีการเก็งกำไรจากข่าวนี้แหละนะครับ คือข่าวมันปล่อยให้ XRP ราคาขึ้นมาถึง ศูนย์จุดเก้า แล้วอะแล้วก็ไม่สามารถจะไปต่อได้เนื่องจากมีข่าวของทางแกรี่เกนเซอร์นะครับ รวมถึงการสรุปคดีของตัวรูปแบบของ XRP ด้วยนะครับ คือว่า อ่าหมายถึง XRP เนี่ย not security แต่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มของนักลงทุนสถาบันได้ นะครับ นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้ XRP ไปได้แค่ราคาหนึ่งเท่านั้น นะครับ ถ้าเกิดทำธุรกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับในสหรัฐอเมริกา การลงทุนถึงระดับนักลงทุนสถาบัน ไม่สามารถทำได้นะครับ LUNA ตอนนี้เจอศึกหนักนะครับ ก็มีการว่าความ ศาลนะกับทาง เซก นะครับ ก็ส่งเรื่องไปนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะใช้ คดีของ XRP ได้นะครับ ในการสู้คดี เนื่องจาก ผู้พิพากษาคนใหม่ชื่อเจคออฟนะครับ เขาก็หมายมั่นปั้นมือเลยว่าเขาจะลบคำตัดสินของคุณตอเรสให้ได้ นะครับ ซึ่งคุณตอเรสก็เป็นคนอาวุโสแหละนะครับ ใน ในเรื่องของ นักกฎหมายในในฝั่งของในประเทศอเมริกานะครับ เป็นผู้อาวุโสเลย นะครับ แต่เจคออฟก็ หลายคนก็ตั้งทฤษฎีว่า เอ้ย พวกเดียวกับ พวกเดียวกับคุณแกรี่นั่นแหละนะครับ จะมาพลิกคำตัดสินของ XRP นะครับ งั้น XRP นะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆไม่ได้ปลอดภัยนะครับ รวมถึง เซกมีการโจมตี COINBASE นะครับ ในเรื่องของให้ COINBASE ถูกระงับ นะครับ ในการ ซื้อขายขายได้แต่เฉพาะ Bitcoin เท่านั้น เหรียญอื่นเป็น Security ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปว่ากันนะครับ ผมคิดว่า แกรี่เกนเซอร์เนี่ยจะโดน สวนะครับ สอบสวนอีกเหมือนกันนะนะครับ เพราะว่า เขาสรุปแล้วนะครับว่าเหรียญต่างๆเนี่ยมันเป็นมันเป็น Security นะครับ ยกเว้น Bitcoin นะเล่น COINBASE นะครับ รวมถึง พอสวนะครับ หรือ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยของฝั่ง Republican เนี่ย กดดันทาง เซกเนาะหรือว่าคุณแกรี่จริงๆเนี่ยนะครับ ในเรื่องของแซมนะนะครั้งที่แล้วนะครับ คราวนี้นะครับศาลกลับตัดสินเรื่องของแซมนะครับ ให้หลุดพ้นคดีเรื่องของ การ donate นะครับของพรรคการเมืองทั้งสองพรรค นะครับไม่ไม่มีการสรุปคดีหรือว่าตัดสินคดีเรื่องของโกงเนาะ เรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับตัดสินว่าเฮ้ย แซมเนี่ย นะครับทำอย่างนี้จริงนะครับคือพัม donate แหละนะครับหรือให้เงินน่ะสนับสนุนทั้งสองพรรคเลย เหมือนพยายามที่จะใช้ข้อกฎหมายตรงนี้นะครับในการหลีกเลี่ยงรวมถึงแซมโดนจับที่ ไม่ใช่อยู่ในทางสหรัฐอเมริกาด้วยก็เลยข้อสรุปคดีคือแซมตอนนี้หลุดคดีไปหนึ่งเปลาะละ แล้วก็ดูเหมือนว่า แซมพยายามปั่นป่วนอยู่นะครับ ภายในไม่ว่าจะเหรียญแบรดนะครับ บี เอ แอล ดี นะครับ ที่เกิดการ rug pull เพราะเหรียญเนี้ยเป็น layer ที่สองของ COINBASE นะครับ เป็นเหรียญมีม เกิดการ rug pull เกิดขึ้น แล้วก็ที่มามาจาก Alameda Research นะครับ รวมถึงตอนนี้ Flashman ได้โผล่ออกมานะครับ เราก็พยายามที่จะกระชากหน้ากากของ Terra ทำแบบเดิมเลย ซึ่ง Flashman เนี่ยหายไปนาน Flashman หายไปตอนไหน ถ้าเกิดจะถามนะครับ ถ้าเกิดจะตั้งคำถามคือหายไปตอนที่แซมโดนจับนั่นแหละนะครับ พอหลังจากแซมโดนจับก็ Flashman ก็หายไป ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ เพราะแซมหลุดคดีไปหนึ่งคดีนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้ Flashman กลับมานะครับ Three Arrow Capital เขาก็มีกระดานของตัวเองนะครับ เราก็จะคืนเหรียญ Luna หรือ Terra เนี่ย ที่เป็น Luna Classic กับ Luna สองจุดศูนย์ ให้กับผู้ถือนะครับ ในกระดานของเขานะครับ โอ พี โอ พี เอ็น แอล นะครับ รู้สึกผมน่าจะประมาณนั้น ก็โอ้โหนะครับ หลายเรื่องเลยนะครับ แบบโจมตีทั้งบนน้ำนะครับ ทั้งใต้น้ำต่างๆ อเมริกายากแล้ว รวมถึง Curve นะครับ ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็ถูกโจมตีนะครับ ในเรื่องของสภาพคล่องหรืออะไรพวกนี้นะครับ ทางแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็การโจมตีนี้ก็ทำให้ตัว Curve เนี่ย ไม่สามารถที่จะกู้ยืมได้นะครับ บนบน DeFi หรืออะไรพวกนี้บนแพลตฟอร์มนะครับ ก็ทำให้เหรียญที่ไม่ได้อยู่ในกระแส DeFi เนี่ยลำบากนะครับ แล้วคุณจัสตินซันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรับภาระตรงนี้นะครับ การโจมตีมาหลายด้านมากๆนะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะมีข่าวมากกว่าที่ผมพูดอีกนะครับ ผมน่าจะยังลึกไม่พอนะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณนี้แหละ เอาแหละเราพูดถึงตรงนี้นะครับ ทางฝั่งของอเมริกาเนี่ย ถามว่าตอนนี้วิกฤตไหมนะครับ วิกฤตหมดเลยเปล่านะครับ ผมบอกเลยไม่นะครับ ตอนนี้ทางสหรัฐตั้งใจที่จะทางคริปโตของสหรัฐนะ คือตั้งใจจะกาวชิบะนะครับ เนื่องจากชิบะเรียมนะครับ แล้วเขาก็คงพยายามที่จะผลักดันชิบะเนี่ย ให้เป็น layer ที่สองของ Ethereum ให้ได้นะครับ ให้เป็นตัวช่วย เพราะชิบะเนี่ยเขาจะดันขึ้นมาแทน Polygon หรือ Matic นะครับ เราก็ โอ พี แล้วก็อนุโตดาราการ Arbitrum นะครับ แล้วก็ชวยหรือชวยนะครับ ที่เป็นเหรียญซุยอ่ะที่เราที่ผมชอบเรียกนะครับ ไม่รู้ถูกไม่ถูกนะ ก็เป็นเหรียญบล็อกเชน layer ที่หนึ่งของของ Meta อย่างเงี้ยนะครับงั้นชิบะเนี่ยเป็นสายตรงเลย คือเขาพยายามผลักดันเต็มที่ คุณดูนะ วันนี้ราคาของชิบะนะครับ ขึ้นมาถึง แปดพันหกร้อย แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วดูเหมือนว่า ชิบะจะฝ่าวงล้อมได้ต่อ นะครับ สามารถที่จะไปถึงศูนย์ สี่ตัว หนึ่งพัน ได้ นะครับ ถ้าชิบะเหรียญมีการเปิด และผมคิดว่าเหรียญที่เขากะจะปั้นขึ้นมาเนี่ย คือเหรียญ Bone นะครับ แล้วในระยะยาวเนี่ย คือตั้งใจจะปั้นขึ้นมาเพื่อซัดกับ บี เอ็น บี โดยเฉพาะ นะครับ เขา เพราะเขา เพราะว่าผมอ่านหลายข่าวแล้ว เขาบอกเหมือนกันนะว่า เอ้ย เขาต้องการที่จะให้ ให้เหรียญนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะชิบะเนี่ย จะขึ้นมาฟาดกับ บี เอ็น บี กับ XRP นะครับ คือ ไต่แรงของ Coin Market Cap สู้กับ ตัวของ บี เอ็น บี ให้ได้ XRP ให้ได้ นะครับ คือขึ้นมา ห้า อันดับแรกต้นๆนะครับ รวมถึง ป๋าอีลอนแกก็คงดันเต็มที่แหละตัวของชิบะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ จะให้ Dogecoin มันขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ นะครับ เพราะว่า Dogecoin เนี่ย มันมีผลประโยชน์กับอันอื่นเนาะ มันไม่ได้มีผลประโยชน์ต่อ ต่อฝั่ง อเมริกาโดยตรงนะครับ ก็เลยตอนนี้ก็ต้องดันชิบะ แต่ส่วนตัวผมว่าดัน Bone นะครับ Bone มีอุปทานแค่ร้อยล้านน่ะนะครับ ถ้าจะขึ้นไปสู้กับ บี เอ็น บี ผมว่าไม่ได้ยากนะครับ ในระยะยาว เขาทำแน่นะครับ ฉะนั้น สิบห้า สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหานี้ดูกันนะครับ ว่า Bone จะไปเท่าไหร่ นะครับ ผมว่าราคาแรง นะครับ อาจจะขึ้นไป ประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ ดอลลาร์ก็ได้ ดูกัน โอเค เราพูดมาถึงพูด ฝั่งของอเมริกาแล้วนะ เราก็ต้องมาพูดถึงฝั่งของจีนบ้างนะครับ หรือฝั่งของเอเชียบ้าง นะครับ ข่าวฝัดมันมาเยอะเนาะ อย่างที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่ข่าวดีเนี่ย อย่างแรกที่ผมจับพอจับประเด็นได้ ถึงแม้ว่าผมไม่ได้รู้ข้อมูลมีอะไรลึกเกี่ยวกับทางจีนเยอะนะครับ เพราะว่าผมเสพข่าวคริปโต คริปโตมันจะเป็นข่าวของฝั่งอเมริกา ผมถึงได้บอกนะครับว่าถ้าเกิดใครจะนำเสนอข่าวของจีนน่ะ ต้องให้ ต้องให้อาจารย์นะครับ ที่มีความรู้เรื่องของศาสตร์จีนน่ะนะครับ ในประเทศจีนน่ะ มาวิเคราะห์นะ นะครับ บางคนนี่โอ้โหข้างอเมริกามากเลย นะครับ แต่ว่ามาวิเคราะห์ทางจีนตามเนื้อหาของอเมริกา ตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันเราจะได้ไม่ข้อมูลไม่ลึกพอ เอาแหละผมมีบางข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ จีนนะครับ คือตอนนี้ ทางฝั่งของกลุ่มบริก อันนี้ผมได้ข่าวนะครับจากโรเบิร์ตคิยาสกิ นะครับ ผู้เขียนหนังสือพ่อ รวยสอนลูก นะครับ เขาก็มีการระบุ เกี่ยวกับ เงินสกุลของบริก ฉะนั้นพอพูดถึงเงินสกุลของบริดนะครับ ก็ concept ของมันเนี่ย คือมีการค้ำทองคำเนี่ย back up เนี่ย โหน่าจะเยอะนะ เขาบอกว่าหนึ่ง หนึ่งหน่วยวัดของทองคำเนี่ย เท่ากับหนึ่งบิตนะ หนึ่งบิตเท่ากับ สามพัน ดอลลาร์ นะครับ โอ้โห ก็หนึ่ง มูลค่าก็จะช่วย แบบว่า ต่อสู้ต่อสภาวะเงินเฟ้อเลยนะ แล้วก็จะมี สามสิบ กว่าประเทศนะครับ แล้วเขาบอกว่าอาจจะมี สอง ประเทศเพิ่มที่ อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์คือ หนึ่ง คือฝรั่งเศส สอง คือแอฟริกาใต้นะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามา ไม่รู้ว่าจะเพิ่มได้หรือจริงหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นยังไง แต่ มันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ข่าวเนี้ย แสดงว่า ถ้าเกิดอย่างนี้จริง ตามที่โรเบิร์ตคิโยซากิพูดนะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่า สิงหาคม ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เงินสกุลของบิตจะเกิดขึ้นมา สิ่งที่ตามมาก็คือว่า มันมีข้อมูลหนึ่งที่ผมไปเห็นทางฝั่งของรัสเซีย นะครับ ทางรัฐบาลรัสเซียแล้วหน่วยงานของรัฐเนี่ยพยายามประชุมกันแล้ว นะครับ ก็จะเป็นเงินสกุลของบริตโดยเฉพาะ และหัวข้อที่ประชุมน่าสนใจคือเรื่องของ ตะกร้านะครับ หรือระบบ payment ต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ รัสเซียยังไม่มี infrastructure แบบนั้น อาจจะต้องใช้จีน นะครับ และ ถ้าข่าวนี้เป็นจริง สิ่งที่ตามมาคือ เม็ดเงินของจีนเนี่ยจะทุ่มเข้าไปในเหรียญกลุ่มเว็บ สามจุดศูนย์ จะ CFX หรือไม่นะครับ Flamingo หรือไม่ flm Key หรือไม่ นะครับ Rose หรือไม่ หรือเหรียญอื่นๆนะครับ ที่เป็นตระกูล DeFi ของ ของจีน ต้องจับตาดูนะครับ ต้องลองศึกษาดู ผมมีความรู้เรื่องนี้น้อยนะ เหรียญของฝั่งจีนนะครับ รวมถึง พอไปเรื่องของ ของเว็บ สามจุดศูนย์ แล้วก็ Stable Coin ของกลุ่มเขา ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Metaverse นะครับ ผมคิดว่าเหรียญที่จะรับผลจาก Metaverse ทางฝั่งของจีนน่ะ ถ้าเกิดจะอัดเม็ดเงินเข้ามานั่นก็คือ Sand นะครับ เพราะ Sand ตอนนี้ฝั่งอเมริกาโดนกลายเป็นเหรียญ Security ไปแล้วนะ นะครับ เขาคงไปหา แหล่งทำเงินใหม่แล้วแหละนะครับ ชั่วคราวนะ ก็น่าจะมาอยู่ฝั่งเอเชียบ้านเรา นะครับ ต่อมาคือ XRP เนี่ยแหละนะครับ น่าสนใจนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเหรียญกลุ่มบิตนะ ออกมานะครับ แล้วผลปรากฏว่าเบื้องหลังเนี่ยเป็น เป็นบริษัทของ Ripple หรือ Ripple Lab นะทำจริงๆโหน่าเซอร์ไพรส์นะ นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเหรียญสกุลของกลุ่มบิตเนี่ย ใครเป็นคนทำเนาะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่เงินสกุลพวก ซี บี ซี นะครับ หรือว่าเป็นพวกเงินสกุลดิจิตอลน่ะ ที่ใช้ระดับประเทศเนี่ย จะใช้ในเครือนี้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Velo XRP flm นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ว่าประเทศไหนทำกับบริษัทไหนนะครับ หรือจะเป็นฝั่งของ Ethereum เขาก็จะมีนะครับ ก็ต้องดูด้วยกัน แต่ส่วนตัวผม ถ้าข้อมูลมาตามนี้จริง เหรียญฝั่งเอเชียจะจะโตนะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ ด้วย รวมถึง บี ที ที ด้วย ต้องจับตาดูนะ เพราะเพราะผมได้ข่าวเรื่องของเหรียญ บี ที ที เหมือนกันนะครับว่า ตอนนี้เขากำลัง พิจารณานะ ในเรื่องของ ของการทำรีองค์กรขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการ ทำไอ้ DeFi นะครับ แล้วก็มีนักพัฒนานักวิศวกรอ่ะเข้ามานักวิจัย นะครับ เพื่อจะทำให้ บี ที ที เนี่ยถูกใช้นะครับ เป็น เป็นคล้ายๆกับโทเค็นนะครับ ที่ใช้สำหรับในการใช้จ่าย เขาบอกว่าในอนาคตก็จะมีการเผา ข่าวนี้เงียบไปแล้วนะ สามสี่ เดือนแล้วนะครับ เงียบไปแล้ว แต่ผมว่า ถ้ามันโผล่มาอีกทีเนี่ย บี ที ที ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ที่อยู่ดี ศูนย์จะหายสักสองตัวนะครับ ตอนนี้ศูนย์หกตัว สี่พัน กว่ามั้งนะครับ ราคาเนี่ยไม่กระดิกเลย แต่ถ้าเกิดมันกระดิกมา น่ากลัวเหมือนกัน นะครับ เพราะว่า บี ที เขาคงไม่ บี ที ที ซี อ่ะ หรือ บี ที ที อ่ะนะครับ ใน Binance อ่ะ เขาคงไม่ง้อทางอเมริกาแล้วแหละนะครับ อเมริกาทำกับเขาอย่างนั้นนะ คือ ไปฟ้องร้องอ่ะนะครับ ให้ เราก็จัดเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ให้เป็น Security นะครับ แล้วก็ฟ้องบริษัทอะไรของเราเนี่ย นะครับ น่าจะทำแสบเหมือนกันแหละ เขาคงไม่เอาแหละอเมริกานะครับ แล้วเขาก็อยู่ฮ่องกง รวมถึงตอนนี้ ทางฝั่งของจีนนะ เขามี เขามีนั่นแล้วนะครับ อ่า ไอ Exchange ของตัวเอง หลักๆคือ H บริษัทชื่อ เอช จี Group นะครับ แต่ว่าไอตัวของ ตัวของไอ้นั่นนะครับ ตัวของ อ่ากระดาน Exchange เขาชื่อ Hashkey Pro นะครับ แล้วก็มีอีกกระดานหนึ่ง กับ โอ เอส แอล Exchange นะครับ ก็ เป็นฝั่งของเขาเลยนะครับ ซึ่งเราต้องดูเหมือนกันนะครับว่าสองกระดานนี้ จีนจะยัดเหรียญไหนเข้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้เนาะทั้ง หน่วยงานของรัฐนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เริ่มดำเนินการแบบว่า เหมือนกับอัดเม็ดเงินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็บอกว่าเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยเขาก็เตรียมตัวแล้วเรียบร้อย นะครับ แม้แต่ตอนนี้นะ ฝั่งของอเมริกาเองอย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ อ่ะนะครับ ต้องมาทำ เอฟ ที เอ็กซ์ Global นะครับ คือหมายความว่า เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ย มันเป็น กระดานที่ ดีที่สุดในอเมริกานะ ในช่วงหนึ่งอาจจะสู้ COINBASE ไม่ได้ หรืออาจจะสู้ COINBASE ได้บางช่วงนะครับ ตอนนี้ต้องมาขอลายเส้นทางฮ่องกง นะครับ จริงๆ เอฟ ที เอ็กซ์ น่าจะไปขายของฝั่งอเมริกาแหละ นะครับ จะได้จบๆเนาะนะครับ ฝั่งใครฝั่งมันเนาะ นะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็มาทำ เอฟ ที เอ็กซ์ สอง นะครับ ก็เห็นแล้วว่าเม็ดเงินน่ะ มันจะอยู่ทางฮ่องกงแน่ นะครับ และทางอเมริกาเนี่ยจะมีการ มีกฎระเบียบนะครับ เราก็ตั้งข้อระเบียบต่างๆ เข้มงวดเลยนะครับ ผมว่าปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับ คือทำได้ตลอดแน่ถ้าเกิดเขาจะทำนะครับ เราก็ ต้องดูผลกันในระยะยาวนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเหรียญฝั่งของเอเชียเนี่ยจะมาแล้วนะครับ ฉะนั้นมังกรที่หลับไหลอยู่ จะตื่นขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และไม่เร็วไม่ช้าเนี่ยแหละ น่าจะเป็นช่วง เดือนสองเดือนนี้นะครับ เราจะได้เห็นกันว่าเหรียญฝั่งของเอเชีย ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะครับ เขาจะพังงาดอย่างแน่นอน ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เราก็มีกลุ่มต่างๆ Mission New Moon วี ไอ พี ใต้คลิปนี้แล้วกันนะ ก็เข้าไปคุยได้ทุกเรื่องนะครับ จะฝัดจะด่าอะไรนะ นะครับ เกี่ยวกับเหรียญ ไม่พอใจอะไรเหรียญก็สามารถไปกลุ่มนี้ได้ ส่วนกลุ่ม อ่าเหรียญหลักๆนะครับ ก็ขอเป็นสายกาวแล้วกันนะครับ เราก็จะเข้ามา request เรื่อง อยาก อยากทำให้ผมทำเหรียญนู้นเหรียญนี้นะครับ ที่เป็นเหรียญต้นน้ำสามารถขอมาได้ นะครับ ก็ผมจะทำในช่อง Rich Moon Coin นะครับ ในช่องที่สามนะ ก็สามารถที่จะส่งรายละเอียดมาได้ละกันนะครับ พูดคุยกันในกลุ่มนั้นนะ แล้วผมฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เราก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าเหรียญทางฝั่งเอเชีย จะพังงาดนะครับ และ go to the moon และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี